เจอกันอีกแล้วนะคะ เลขนาคา แปดเก้า สายมูเศรษฐีสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตำลาวของแอดไต้ฟ้า งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าให้ย้อนดูของงวดที่ผ่านๆมานะคะ ก็เข้ามาหลายงวดติดๆแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าใบนี้ค่ะ งวดที่แล้วก็ให้เด่นห้ามาเข้าเป็นตัวกลับนะคะ สี่ห้า นั่นเองค่ะ และก็มีหลายๆท่านนะคะที่ซื้อแค่ตั๋วไปอย่างเดียวไม่ซื้อขากลับด้วยนะคะ ก็ตับแตกไปตามๆกันนะคะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ค่ะ และมาดูแนวทางของงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตรงกับวันศุกร์ค่ะ ลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้า วันศุกร์ให้เด่นศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ค่ะ และสองตัวเจาะบนล่างให้มาที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ส่วนตัวเน้นตัวเด่นให้สังเกตตรงที่วงเล็บไว้นะคะ บางงวดก็จะมีแค่หนึ่งตัว บางงวดก็จะเป็นสองตัวแบบนี้นะคะ ให้สังเกตดีๆค่ะ ส่วนใครที่ถามหาใบตัดหรือใบเน้นๆอีกตัวชุดตัดนะคะ ก็ยังไม่ปล่อยออกมานะคะ ตอนนี้มีแค่ใบนี้ใบเดียวเท่านั้น ถ้ามีจะมาโพสต์ให้นะคะ แต่ทุกคนคะใบแนวทางนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าเข้าติดกันมาหลายงวดแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเบาๆด้วยเด้อ เดี๋ยวเรารอดูใบแนวทางตัวเด่นจากมิสเตอร์บอลอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาจับตัวเด่นใส่กันเอาค่ะ และก่อนจบคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอฝากทุกท่านที่ยังไม่กดติดตามช่องเลขนาคา แปดเก้า สายมูเศรษฐี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ถ้ากดเข้าไปดูหน้าช่องแล้วเจอชื่อแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นช่องเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอดมินมีปัญหาในการเปลี่ยนชื่อช่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ